ค่ะกราบสวัสดีงามๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเด้อค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาวัดบ้านดอนกอยวัดแม่สิริพรเด้อค่ะเด้อก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็มา เบิ่งนี่เด้อค่ะเรืออันนี้เป็นเรือหยังค่ะคุณพี่หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
เรือแม่พยอมจ้ะ
เออเรือแม่พยอมเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เรือแม่พยอมนะคะเดี๋ยวแอดสิพาไปส่องเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพื่อโชคเพื่อหมานเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาใหม่แอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ อันนี้เป็นเรือแม่พยอมเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี หูแก้วตาทิพย์ก็ส่องไปนำกันนะคะเพื่อ เห็นแนวทางดีๆเด็ดๆจากแม่เพิ่นเนาะค่ะ ขออนุญาตบาดคำเด้อแม่เด้อค่ะพา เอฟ ซี ส่องเด้อค่ะ ค่ะ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดบ่น้อค่ะนี่ ขออนุญาตบาดคำเด้อแม่เด้อ แอดคือว่าเหลียวเห็นสามลายหลายค่ะ เอฟ ซี
อืมเก็บเลยบ่นั่ง มีหมดจอบ่ จอมันสิกินได้บ่สิบ่เทที่
ค่ะถ้า เอฟ ซี ส่องเห็นตรงใด เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อแอดก็สิถ่ายช้าๆให้เบิ่งเด้อค่ะ มาที่แล้วมันบ่คุณพี่
เพราะว่าจ้าคือเลขแต่เพิ่นมาเพิ่นได้
โอ้โอ้
ตลอดจ้ะ
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นมาเพิ่นได้ตลอดเด้อค่ะ
แม่พูดอยู่หั่นก็แม่นเพิ่นซื้อให้เด้เพิ่นซื้อแจกบวกนะ
โอ้ ค่ะค่ะ
พูดหอยอยู่
อืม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 ค่ะก็สิเป็น โอ้อันนี้แปดค่ะผู้ผู้หูแก้วตาทิพย์ซองซอยกันเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้โชคผู้หมานค่ะนี่แอดก็ว่าเห็นเลขงามงามเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะห้าแปด
เอามีปลา
เมื่อกี้หนึ่งก็คือแปดสองห้าเด้อค่ะ เอฟ ซี แปดสองห้าค่ะ เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่าเลขเจ็ดอยู่ผู้เดียวนี่
คือบ่ขึ้นตอนเฮาเบิ่งแหม
ใช่แล้วค่ะ เอฟ ซี เอส สองนี่ค่ะ ค่ะเลขเจ็ดนี่งามงามค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เลขเจ็ดอยู่ต่อหน้ามือแอดนี่เด้อค่ะ เอฟ ซี เลขเจ็ดงามคักค่ะ ค่ะ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ตรงนี้สิเป็นเลขเจ็ดเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะเป็นเลขเจ็ดค่ะ อันนี้มาขอพรจากแม่พยอมเพิ่นเนาะค่ะ
บ่ได้เอิ้นตา
แม่พยอม แม่พยอมเนี่ยเนาะค่ะคุณพี่เนาะ
จ้าเจ้าแม่พะยอมจ้า
อ่าเจ้าแม่พยอมค่ะ เจ้าแม่พยอมเด้อค่ะ แต่ว่าแอดเห็นเลขเกตอย่างงามเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เลขเกตนี่งามค่ะกว่าหมู่เลยค่ะ
ที่ปากไปนั่น
เอาหีไปเยี่ยวให้แน่ติ
เอาติ๊บเข้าไปไว้ให้เพิ่น
จ้าเอาหีไปเยี่ยวให้แน่ติ
ย่านเขาไปแว่เล่นแต่
ค่ะ เอฟ ซี ตาดีๆก็เบิ่งซอยกันเนาะค่ะ ขอพรจากแม่พยอมนะคะ เจ้าแม่พยอมเพิ่นเด้อค่ะ ค่ะ ขอโชคขอหมานเด้อค่ะ ขอให้มีโชคมีชัยเนาะค่ะ มาฮอดมาถึงแม่เพิ่นแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านหูแก้วตาทิพย์ส่องเบิ่งเด้อค่ะ
ไม่หอดแสดงนะโครงการหลายๆแม่เนาะเอก
อืม
มีแต่โครงการ
หรือว่าเรามีรถแมคโครรถไถแล้วเราเลยอยากได้
ไปล้างเลย
นี่จะเฝ้าล้างกูไปเหี่ยวแล้วเอาน้ำแข็งใส่ลงมาแน่สิมากินน้ำเขียวนี่
ล้างเนี่ยตัน
เออล้างรถเอาขึ้นมาแล้วแม่ไปเหี่ยวน่ะเอาน้ำแข็งมากินนะ
จุดสาม
ผ่านไปกับพ่อกันทั้งขาปัด
ค่ะนี่เนาะค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะนี่ก็แอดก็สิพามาส่องพญานาคเด้อค่ะอันนี้เพิ่นมีไว้ให้บูชาเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับเลขแม่พยอมเมื่อกี้นี่ก็ เอฟ ซี ท่านใดเหลียวเห็นเป็นตัวใดก็ แสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปได้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อเห็นตัวใดก็ซอยกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อสิได้โชคได้ลาภนำกันค่ะ
แล้วก็ว่าเขาขอให้นี่เราก็ไปนะครับ นะครับ ไปแก้บนให้เขา เขาเสร็จแล้วก็จุดให้เขาได้
อืมนะคะ
บอกด้วย
ค่ะอันนี้ชุดนี้เพิ่นก็
แก้บนให้เขา
มาขอ มาขอเพิ่นก็ได้แม่นบ่ค่ะคุณพี่ค่ะ
จ้าเพิ่นได้เพิ่นเป็นแสนสองแสนพุ่น
โอ้เขาเจ้าขอได้แสนสองแสนพุ่นเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาขออยู่นำแม่นี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะอ๋อค่ะเพิ่นซื้อชุดงามมาฝากเลยเด้อค่ะมาถวายค่ะ
ใส่ใส่ตู้เงิน ในการนะครับ เงินละคนละห้า
ค่ะเพิ่นถูกได้แสนสองแสนว่าซั่นนี่แม่เพิ่นว่าผู้เพิ่น อยู่นี่เนาะค่ะผู้เพิ่นเฝ้าอยู่นี่ล่ะค่ะผู้เพิ่นดูแลอยู่นี่ค่ะ
ห้ารับไม่ดี วันนี้เขาตั้งใจมา
ค่ะแอดสิพา
เขาขอบัญชีถือไปด้วย
ไปส่อง เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเอฟซี
แล้วก็มีสักคน
เด้อค่ะเพื่อสิได้โชคได้หมานเนาะค่ะ
ใจ จะแก้บน
ส่องส่องเบิ่งใหม่เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ
ที่ที่นะครับ คุณที่ที่มา ตายพระอินทร์นะครับ แล้วก็ ให้แก้บนให้ด้วยก็เลย เอาบัญชีถือไปเลยนะครับแต่มั่นใจเลย แต่มั่นใจ
แต่แอดว่าอยู่ลำเรือนี่มีแต่เลขสามค่ะ ค่ะลำเรือแม่พยอมนี่เนาะค่ะมีแต่เลขสามเลยเด้อค่ะแม่พยอมนี่ เลขสามงามงามค่ะ เอฟ ซี
ไอ้ไข่เลย ไอ้ไข่ลูกพ่อนะครับ คุณกิติมานะครับไอ้เป็นอิน นะครับไหลมานะครับเขาจะได้มาเป็นสมบัติกันแบบเขาเลยครับคุณกิติมาไทยไปอิน แต่บอกว่าเป็นสภา โอ้ยคนนี้แหละ แต่ว่าต่อไปนะครับคุณกิติมาก็จะมาอีก เอาที่ว่ายิ่งเกิดจากเกิดที่อัตภาพแล้วครับนะครับเทวดาอัตภาพพันวันหรือเป็นหนึ่งครับก็ได้กรุณา
โดน
ไข่ลูกหล่อด้วย
จะบอกอย่าง
เจดีย์
จ้า
อ่อนได้
ควร
ตัวอ่อนไอ้ไข่
ในที่หนึ่งนะครับสามนะครับห้าร้อยครับ
ค่ะนะ ถ้ากลับมานี่ก็สิเห็นเลขเจ็ดเด้อค่ะ
ร่วมปัจจัยกับคุณมาครับ
คือเก่านี่นี่แอดส่องให้เบิ่งเด้อค่ะนี่
แม่เขามั่นใจนะครับ แม่สุติมา
โทษนะแม่ มีสามมีเจ็ดเนาะค่ะนะตามที่แอดเห็นมีสามมีเจ็ดเด้อค่ะ เอฟ ซี มีสามมีเจ็ด
ตัวเป็นจิตเป็นใจให้ฟัง
แล้วก็จุนี่สามโตนี่ก็สิเป็น
ใจนะลูกนะ ปัจจัยให้แม่เขา
เป็นตัวใดดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ก็สิมีแปดมีสองมีห้าล่ะค่ะเอฟ ซี มีแปดมีสองมีห้าเด้อค่ะ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็ลอง
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลองเม่นมาใต้คลิปเด้อค่ะแต่ว่าเลขเจ็ดกับเลขสามนี่ก็สิงามคักค่ะ
อิติปิ
เลขเจ็ดนี่งามกว่าหมู่เลยค่ะเลขเจ็ดกับเลขสามเต็มลำเรือแอดก็คิดว่ามักสามเจ็ดแหละค่ะ
สุ โตวะตาสว่าง สัมมหาเถโรราชวาภวันตุเม
ค่ะ
ขอบคุณแม่สุติมาชาวใจยิน
ฉะนั้นก็ สามสามเจ็ดไปซั่นค่ะเอฟ
นำของแก้บนฝากมาก่อนแต่ตัวเองไม่ได้มาแต่มีน้ำใจส่งจิตส่งใจมาให้ไอ้ไข่ลูกพ่อ
ซี ค่ะ นะเอฟซี ตาดีๆส่องซอยกันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอพรจากแม่พยอมเพิ่นเนาะค่ะ
เด็ก
เพื่อสิได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ
ไก่
เอฟ ซี เนาะ
หรือน้ำพรามสารพัดห้าร้อยครับถ้าเขาได้ได้ใจส่งจิตส่งใจมาให้แล้วไอ้ไข่
ค่ะ
กับบอกให้แม่เขามีโชคมีลาภมีบุญวาสนาที่ดี
นะคะเดี๋ยวแอดไปส่อง
มีบารมีที่สาธุ
ทางหน้าให้เด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
สาธุ
ค่ะแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะค่ะ เอฟซี
ที่
ค่ะ
คุณบางไอ้ไข่ วัดป่าสว่างธรรม จะมหาเถโร
โอ้
ราชรามา พระวันตุเมคุณแม่สุติมา ชาวใจอินฝากมาว่าขอให้ไอ้ไข่นะลูกนะไอ้ไข่และคุณแม่สุติมาด้วยนะไอ้ไข่คนนี้แสนดีคุณแม่ให้ไข่โชคดีได้ฝากบอกมาแบบนี้คิดถึงไอ้ไข่มากแต่ติดธุระมาไม่ได้ขอไอ้ไข่ลูกพ่อ
อธิษฐาน
เสริมดวงให้กับคุณแม่สุติมาชาวใจอินมีโชคมีลาภใหญ่ๆถึงดวงเสริมบารมีไอ้ไข่ลูกพ่อจะเปิดสติเปิดปัญญาให้คุณแม่สุติมานะลูกนะ เปิดสติเปิดปัญญาเปิดบุญเปิด
ค่ะ อีกรอบนึงเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ อีกรอบนึงเด้อค่ะ
ให้คุณแม่เขา
แอดสิไปส่องตรงที่ตรงที่แอดเห็นเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
มาสายไฟที่มาให้สว่างไสว ขอไอ้ไข่ลูกพ่อ
ค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะเด้อค่ะ พิจารณาซอยกันเนาะค่ะ ขอจากแม่พยอมเนาะค่ะ
สุติมา
เจ้าแม่พยอมเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะ อยู่วัดสิริพรเด้อค่ะ แม่สิริพร ค่ะ อยู่วัดดอนบ้านดอนกอยเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอฝากให้ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งใหม่เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
ไอ้ไข่ลูก
ก็สุดท้ายนี้แอดก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะส่อง แม่
มหาลาโภ สาธุสาธุอิติปิโส
พยอมนะคะเด้อส่องแม่พยอมนะคะเด้อให้โชคให้หมานคู่คู่คู่คนเด้อค่ะ ถูกหวยรวยลอตเตอรี่ไปนำกันเด้อค่ะทางช่องเสนอเพียงเป็นแนวทางเนาะค่ะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อมักตัวใดก็ได้ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีจ้า
พุทโธ